โอ้โห
เดี๋ยวเอามาเล่นสิ
นี่ อ่ะ
อยู่นี่ดิ
อือหือ ทำงานเป็นตั้งแต่สองขวบอ่ะโอ้โหดูแต่ถูบันไดดูเดียวดูเนี่ยเขาถูแบบเขารู้อีกอ่ะ ดูดิถูเป็นขั้นๆไงนั่นน่ะดูนะดูนะดูวิธีนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะเห็นป่ะเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดาน่ะโอ้โหสุดยอดอ่ะ โอ้โห
ไม่ธรรมดา
เด็กอะไรเนี่ยเด็กอะไรเนี่ยเก่งไปหมดเนี่ยถูกเกี้ยงด้วยนะ โอ้เขาจะรู้เลยนะเกี้ยงไม่เกี้ยงอะเดียว
แม่ก็รักตายเลยเนี่ย
อุ้ยแม่รักตายเลยเนี่ย โอ้โหเหลือเชื่อ เด็กสามขวบเนี่ยทำงานบ้านเป็นถูเป็นอะ เหลือเชื่อเนี่ย เออเหอะอะไรเนี่ย โอ้โหอะไรจะมาเก่งทั้งหมดเลยเนี่ย มีใครเด็กสามขวบมีใครทำได้แบบนี้มั่งเนี่ย เออเหอะ ทำไมถึงเก่งอย่างเงี้ย ถูกเกี้ยงอีกต่างหากเดี๋ยวแกไม่ดูดิแกถูแพ้แพ้คะน้าเลยเนี่ย อือหือพี่เดียถูแพ้คะน้าสะอาดกิ๊บดูทุกขั้นสะอาดกิ๊บเนี่ย โอ้โหทุกขั้นสะอาดเนาะ เออเหอะ อย่างนี้แม่ไม่รักได้ไงวะเนี่ย อือหือ ไหนทำมันทำทำท่านี้ให้แม่ดู Yes good.